ลิปไซโอเลสนะครับ Blox Fruits กาชานะครับโอ้โหเขาให้คำใบ้เราเกี่ยวกับผลยางเฮ้ยอยากได้ผลปีศาจว่ะโอ้โห Robux ไม่พออีกแล้วชอบมาสามปี Robux ไม่เคยพอเลยทำยังไงดี ขอแนะนำซีมายช็อป gift card หนึ่งพัน Robux เพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นอีกทั้งยังมีกล่องสุ่มกระจังที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลสายฟ้าตื่น ผลโมจิตื่น ผลเสือ และไอดีกระจังอีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับในเกม Roblox อีกแล้วนะครับที่ชื่อว่า Blox Fruits อีกแล้วนะครับเกมถึงคลิปมันจะผ่านไปหลายวันนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่หารู้ไหมว่า ดาบผมก็ยังมีเล่มเดียวอยู่ดี <laughs> เอ้ยก็นึกว่าผมเป็นคนเดียวนะที่แบบยังไม่มีนะหลายๆคนก็ยังไม่มีนะเพราะว่าดวงไม่ดีเหมือนกับผมเลย นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็ยังมี ผลโอเปะสุดเท่ โอเคครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ไปหาข้อมูลมานะเกี่ยวกับอัปเดตหน้า นะครับแล้วก็มีข้อมูลหนึ่งอย่างนะครับที่ผมสนใจที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน นะครับก็คือผลยางนั่นเอง ผลยางนะครับคนที่บอกใบ้ผลยางเราคือใครรู้ไหมอยู่ในจอนี่แหละเนี่ยเราสังเกตดูว่าใคร นี่เลย ลิปไซโอเลสนะครับ Blox Fruits กาชานะครับโอ้โหเขาให้คำใบ้เราเกี่ยวกับผลยาง นะครับโอเคอ่ะก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมทำการสุ่มผลปีศาจนะครับโดย ไหนๆแล้วก็พูดถึงผลยางแล้วเดี๋ยวผมจะเอาผลยางออกมานะครับ อ่ะผมมีอยู่เจ็ดผลนะครับก็ ใครที่ติดตามผมมาสักพักเนี่ยจะจะรู้ว่าผมเนี่ยให้เก็บผล love ไว้ให้เก็บผลปีศาจไว้นะครับ ก็ในคลิปนี้ในอัปเดตนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเก็บอีกสองผลนะครับจะเป็นผลยางนะครับแล้วก็ผลโอเปะนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมให้ทุกคนเก็บผลได้กับผล love ไว้นะตอนนี้ราคามันก็ขึ้นจริงๆนะอย่างที่ผมบอก นะครับก็ในครั้งนี้ก็จะเร็วนะจะเป็นผลยางกับผลโอเปะนะครับอ่ะท่ามันก็เป็นเป็นประมาณนี้อยู่ตอนนี้ อ่ะฮะ อันนี้เป็นต่อยรัวนะครับ อันนี้ก็เป็น slingshot ถ้าเกิดใช้กับสิ่งของนะครับจะพุ่งไปแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้โดนศัตรูเนี่ยจะทำ damage นะครับประมาณนี้ นี่ครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ เกียร์สองนะครับก็จะเปลี่ยน skill นี่ ปึ๊บเปลี่ยน skill อ่าก็ skill C ต่อยรัวนะครับ skill F นี่ครับเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะแรงขึ้นนะสามารถกดคลิกซ้ายได้นี่ ปึ๊บประมาณนี้นะครับสำหรับผลยางอันนี้คือยังไม่ได้มีการอาตื่นหรืออะไรนะครับอ่ะเราสุ่มผลปีศาจกันดีกว่า ทาดา โอเคครับก็ตัวเราเป็นควันใช่ไหมก็ได้ผลควันนะ <laughs> อะไรวะทำไมอ่ะทำไมมันได้ผลควันนะฮะน้องชาย ใครมีสูตรแจ๋วๆหรือว่ามีอะไรเจ๋งๆก็ทักมาได้นะไม่ใช่ทักเดี๋ยว มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเรื่อง clan เนี่ยตอนนี้ clan ผมเหลือยี่สิบสามคนแล้วนะคนออกไปค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำต่อนะครับก็ตอนนี้ใครที่จะออกไปหา clan อื่นก็ออกไปหาก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารับคนเข้า clan ใหม่ครับคือใกล้ปิดเทอมแล้วเหลืออีกประมาณสองอาทิตย์นะครับผมก็ได้สร้าง Discord clan ได้สร้างอะไรเกี่ยวกับ clan ไว้ค่อนข้างจะเสร็จแล้วแหละนะครับเดี๋ยวนี้จะมาพูดกันอีกทีนะครับใครอยากเข้าก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับผมเทียบบันเราไปดูใน Twitter นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู ยู ไอ ใหม่ด้วย นะครับไปดูกันเลย นี่นะครับจากในคลิปของ Not โอ จี นะครับ มีจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เขาได้ตัดมาจากไลฟ์ของ s i o l e s นะครับซึ่งไลฟ์นั้นเนี่ยน่าจะโดนลบจากทาง Blox Fruits ไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปนั่งดูอีกรอบ นะครับผมเจอประโยคสำคัญหนึ่งประโยคนะครับก็ต้องขอบคุณคุณ Not โอ จี นะครับที่เขาได้ อ่า save ย้อนหลังไว้แล้วก็มานั่งดูนะครับอ่ะจะดูเลยว่าคืออะไร
We're working on something right
เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลัง เอ่อกำลังจะทำบางอย่างนะครับในตอนนี้ เออ
right now. We have got
นี่ครับอืม
something in the works right now, so
อือ
stay tuned for that.
ในสเตชันแฟลก็รอชม Rubber วีทู
Rubber V two,
มีคนคอมเมนต์ ถามนะ Rubber วี
you know, I,
ทู
I actually hope it's
เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเขาหวังมากนะว่า มันจะพูดว่าไงอ่ะ it's gonna be the next one ก็คือจะมีในอัปเดตหน้าก็คือจะเป็นผลใหม่หรือว่าของใหม่ที่เข้ามาก็คือผลยาง วี สอง เขาหวังมันมากเขาบอกว่าเขา actually hope เขาหวังแสดงว่าอ่าทางทีมงานเนี่ยอาจจะทำไว้แล้ว ในเซิร์ฟแบบว่าทดลองของเขาก็คือทำไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ปล่อย สาเหตุที่ยังไม่ปล่อยคืออะไรผมว่าน่าจะหนึ่งคืออ่า skill อาจจะโกงเกินไปสองก็คือผลมันเป็นถึงแบบ อ่าตัวละครหลักเป็นผลอ่าเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยก็อาจจะทำให้มันดีหน่อยให้มันโหดหน่อยนะถ้าทำมากากก็มันจะไม่ใช่นะเออมันเป็นพระเอกครับ
gonna be the next one, 'cause I like
อืม เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบผลยางเอามากๆ เลยนะอืม
rubber a lot. Gas fruit.
อ่าพูดถึง gas fruit นะครับเขาบอกว่าเออก็
Sounds
อืม
good, doesn't it?
So yeah guys, it looks like they are working on something which probably a devil fruit and gas fruit probably.
ก็ฟังดูดี นะเออ ประมาณนี้ อ่าฮะ ใช้ช่อง น็อตโอจีเขาก็สรุปไปให้นะครับ
There it is. Anyways, that's all the news I had for this video, and once again, if we get something new I will be keeping you guys updated.
อือฮึ อือฮึ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ อ่านี่นะเป็นช่องอ่าเป็นทวิตเตอร์ของ E อะไรว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานะครับจะเจอนี่ครับ เป็น ยู ไอ นะครับที่เราได้เห็นกันในเกม Blox Fruits นะครับ ก็ข้อสันนิษฐานก็คือ อ่าเดี๋ยวนะ ยู ไอ Anims by โอเคครับคนนี้อาจจะเป็นทีมงานของ Blox Fruits อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็คนนี้ก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับของที่ Blox Fruits ไปโรงเรียนครับเดี๋ยวเราดูกันครับว่าเป็นยังไงนะ อือฮึ อ่าฮะหน้า ยู ไอ Blox Fruit Redeem อุ้ย ก็จะได้เงินมาแสนเฮ้ย ได้เงินมาแสนห้านะ ลองโค้ดเฮีย อ่า ถ้าเกิดใส่โค้ดก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เอ้ยเขาเขียนเขาใส่โค้ดอะไรลงไปเนอะเนี่ย Blox Fruit เอ้ย ลองใส่ไหมแล้วเราเราไปลองใส่ดูกันดีกว่า <laughs> อ้าว ยังอยู่เกียร์สองอยู่เลย อ่ะ กลับก่อนแล้วเราใส่นี่ Blox Fruit ไม่มี <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลในเกมนี้ที่ผมหามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ อืม เออ เปลี่ยนดาบไหม เปลี่ยนดาบไหมเปลี่ยนดาบ เกมผมก็สำหรับช่องที่ฝากที่จะกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้ ฟ้า